คลิปนี้ค่ะอ้อมจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์กันค่ะ ไปเสพสัมผัสบรรยากาศนะคะ อากาศหนาวเหมือนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกันนะ ไปดูกันค่ะว่าการตั้งแคมป์แบบชิลๆสบายๆ การพาลูกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะ น้องอลินอายุ สาม ขวบแล้วไปตั้งแคมป์กับคุณยายอายุ หกสิบสอง ปี จะเป็นยังไงต้องไปตามเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะทุกคนเรามาตั้งแคมป์กันค่ะ เต็นท์ที่นี่นะคะซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มมากทุกคน เตรียมนะคะ ปรับพื้นที่กันก่อนค่ะ ปูผ้าด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาเต็นท์ค่ะ เรามากางกัน การกางเต็นท์สมัยนี้ง่ายกว่าเต็นท์สมัยก่อนมาก เพราะว่าเป็นเต็นท์สำเร็จนะคะ ก็จะมีวิธีบอกมานะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้เต็นท์ที่เสร็จสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เป็นฤดูหนาวขนเครื่องนอนมาเยอะกันเลยค่ะ เพราะว่าปกติอุณหภูมิช่วงเช้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าองศานิดๆนะคะ วันนี้ค่ะตั้งเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันหนาวกันเลยจ้า พกกันมาแบบเต็มรูปแบบกันเลยค่ะ ใครที่อยากตั้งเต็นท์กับพวกเราตั้งแคมป์แบบพวกเรานะคะ ง่ายๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่สวนหลังบ้านแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ พาลูกมาเปิดประสบการณ์ พาลูกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ มาทำกิจกรรมข้างนอกบ้าน ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ไม่ใช่เฉพาะแก่ลูกเท่านั้นค่ะ กับตัวเราเองด้วยล่ะค่ะ ที่จะได้มาเปลี่ยนประสบการณ์บรรยากาศง่ายๆ ที่เราก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเต็นท์ด้านในกันจ้า
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาไปดู เต็นท์นะคะ ทุกคนไปมากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอแนะนำเต็นท์ของเราก่อนดีกว่านะคะ เต็นท์สีส้ม นี่ ดูผ้า ผ้ายางอย่างดีหนึ่งแถมหนึ่งที่แมคโครนะคะทุกคน
นี่ครับแถมวันนี้
<laughs> ราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูเต็นท์เรานะคะ นี่คือหน้าเต็นท์ มุมนี้คือเฉียงเพื่อไปดูภูเขานะคะ ตอนเช้านะคะเดี๋ยวเราจะพาให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน
ทางเข้าทางเดียว
มี มีรีวิวก่อนรีวิวเต็นท์ก่อนนะคะ
รีวิวต้นเออรีวิวเต็นท์
รีวิวเต็นท์ก่อนนะคะ
รีวิวต้น
ข้างไอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผ้าใบสีส้มนะคะ ข้างบนมีที่คลุมนะคะ แต่ไม่มีหน้าต่างนะคะ ทุกคนโอเค
ทึบสามด้าน
สามด้านนะคะ อลิสมาค่ะขยะนี่อลิส
อ่าขนมในมือนี่เป็นสปอนเซอร์ไหมครับ
อ๋อไม่ ไม่ครับ
ดูเลยดูเลย
ดูไปก่อนนะคะ ข้างในนะคะทุกคนอันนี้เราปูแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นที่
ขนมค่ะ
เราก็เลย
ขนมเหรอไหมขนม ขนม
เอ้า
อย่างซีน
นี่เราก็เลยเอาเอาผ้าปูไว้ข้างนึงนะคะ
นี่ นี่นี่
เดี๋ยวเรามานอนข้างนี้ แล้วไอ้ข้างนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาของไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาผ้าปูปูนะคะ เดี๋ยวมันจะ
ดูเลยค่ะ
โอเคแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูอาหาร
หลังจากเตรียมที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาเตรียมอาหารกันบ้างค่ะ เพราะว่ากองทัพเดินด้วยท้องค่ะ อาหารวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ สบายๆค่ะ แต่รับรองว่าอร่อยอิ่มคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ คุณยายฝ่ายสถานที่จ้า คุณยายก็เตรียมตั้งเตาไฟก่อไฟไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะประกอบอาหารเย็นค่ะ
จริงนะคะ
สวัสดีเจ้า
เราไม่ไม่ให้ดูแบรนด์นะคะ แบรนด์อะไรไม่รู้นะคะ
มาแอวสวนเจ้ากำลังดังไฟให้ละอ่อนปิ้งลูกจีนปิ้งป่าปิ้งจีนปิ้งป่าเจ้า
อันนี้เป็นสลัดนะคะ อ่านี่ค่ะทุกคน น้ำจิ้มบาร์บีคิวนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มี
เมื่อเตาไฟพร้อมค่ะ แผนกอาหารก็พร้อมเช่นกัน วันนี้แม่อ้อมและน้องอลินค่ะ มีหลากหลายเมนูกันเลยค่ะ ทั้งลูกชิ้นปิ้ง ฮอทดอกปิ้ง ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารกันใหญ่เลยค่ะ โดยมีพ่อแม็กและน้าอันค่ะ เป็นช่างภาพส่วนตัวจ้า
พี่จ๋าเร็วมายิ้มมาลูก
ไปหาตำบิงสเต้กันต่อ
ปิ้งลูกจิ้นค่ะลูก ชิ้นเหรอคะ ใครเป็นคนเสียบไม้คะ
หนูค่ะหนูไม่จากจังหวัดน่าน เธอมาขายของจากเพชรบุรีอีกไปขายที่ไหนก็แต่ลูกค้ามาซื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
หลัก
ขายไม้เท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
บาท
ลูกชิ้นเนี่ยสองร้อย
ปิ้งเหล้าสองร้อย
นี่ ไม่สองร้อย
ค้ากำไรเกินควรอีกแล้ว
ขายกำไร หกบาท ถือว่าไม่แพง
อลินฟัง
กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะ ให้ลูกมีส่วนร่วมในการทำค่ะ ก็จะทำให้ลูกนั้นได้พัฒนา อี คิว ของตัวเองด้วยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ การที่เราให้ลูกนั้นช่วยทำอาหารค่ะ จะทำให้ลูกนั้นทานอาหารเยอะขึ้นมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ บ้านไหนที่ลูกไม่ทานข้าวลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ถึงเวลาของการปิ้งลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดอกแล้ว อลินชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าได้กลิ่นหอมๆของลูกชิ้นปิ้งและก็ฮอทดอกจากเตาฟืนเตาถ่านนี่แหละค่ะ ทำให้ลูกชิ้นปิ้งนั้นเป็นลูกชิ้นปิ้งและฮอทดอกที่แสนอร่อยของวันนี้อย่างแน่นอนกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีสมาชิกในครอบครัวมาเพิ่มกันด้วย ทำให้บรรยากาศนั้นครึกครื้นอย่างแน่นอนกันเลยค่ะ ต่างคนต่างมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดแบบนี้นะคะ โดยการออกมาแคมปิ้งพักผ่อนง่ายๆจากอุปกรณ์ที่เรามีที่บ้านนั่นแหละ แค่ยกครัวเล็กๆที่บ้านนะคะ มาไว้ที่แคมปิ้งเท่านี้แหละค่ะ มันก็มีความสุขอีกหนึ่งแบบด้วยกันนะคะ ได้มาล้อมวงพูดคุยกันทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มารอบกองไฟ ได้มาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ มาอยู่ในที่ที่สงบเงียบๆ ไม่วุ่นวายบ้าง ก็ถือว่าเป็นการชาร์จพลังให้กับตัวเองและครอบครัวได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงินเยอะแยะด้วยล่ะค่ะ พอแดดร่มลมตกค่ะ เราก็เตรียมกันเลยล่ะจ้า ทั้งในส่วนของแสงไฟค่ะ กองไฟนะคะ และอาหารปิ้งย่างที่สุดแสนจะวิเศษอย่างแน่นอน เพราะว่าเราจะได้ความหอมจากฟืนและเตาถ่านนั่นเองค่ะ วันนี้เตรียมเนื้อเตรียมหมูมาปิ้ง โอ้โห หอมมากฟินสุดๆ อากาศหนาวๆนะทุกคน ได้ทานแบบว่าหมูปิ้งหอมๆ อุ่นๆ โอ้โห อะไรจะฟินเท่าค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อมกันเลยค่ะ และนอกจากนั้นค่ะก็ต้องเตรียมกองไฟให้พร้อมเช่นกันค่ะ เพราะว่าค่ำคืนนี้ค่ะเราจะมานอนดูดาวกันค่ะ และมีกิจกรรมรอบกองไฟหลากหลายกันเลยค่ะ ที่จะสร้างความสนุกให้กับครอบครัว สร้างกิจกรรมง่ายๆในครอบครัวที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะมีส่วนร่วม และที่สำคัญค่ะยังสามารถที่จะกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ด้วยง่ายๆ เป็นการสร้าง อี คิว ทักษะให้กับลูกได้ง่ายๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือความสุขเรียบๆง่ายๆที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ สำหรับคืนนี้เราก็รอบกองไฟกันจนถึงดึกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากกันเลย แล้วก็ดาวก็สวยมากด้วย พรุ่งนี้เช้าค่ะจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศยามเช้าที่โอ้โหเหมือนอยู่ต่างประเทศกันเลย จะเป็นยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันที่สองแล้วค่ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างคะ หนาวไหมคะ
หนาวมากค่ะหนาวมาก ไม่มีอากาศอะไรบางบางนี่รู้
วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาค่ะ มาพร้อมกับหมอก
หมอกเยอะแยะเลยลิ้นมา
หนาวเลยตอนนี้
สนุกไหมคะคุณยาย
จ้า
อาลีสนุกไหมคะ
สนุกค่ะเฮ้ยลิ้นมาแม่กันลูกแม่ถามเลยเนี่ย
ไปเนี่ยนั่น
ต้นไม้ไม่เปลี่ยน
มีค่ะลูก ไป ตอนนี้เรากำลังเดินตามหาต้นไม้เปลี่ยนสีกันอยู่นะคะ ไป ไปดูต้นไม้เปลี่ยนสีกัน
บรรยากาศยามเช้าหน้าหนาวนี่ฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะทุกคนเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยล่ะจ้าเพราะว่าอุณหภูมิสิบกว่าองศาเท่านั้นค่ะและยังมีหมอกให้เราได้สัมผัสความเย็นแบบชุ่มฉ่ำกันด้วยค่ะมองไปสุดลูกหูลูกตาค่ะก็ทำให้เรานั้นเห็นใบไม้เปลี่ยนสีกันด้วยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวที่จะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วใบไม้ก็ผลัดใบเปลี่ยนสีกันค่ะและนอกจากนั้นเรายังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตที่หลากหลายของสัตว์ยามเช้ากันด้วยค่ะบรรยากาศดีมากๆฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะทุกคน
หนาวกะเจ้า
ตา ตา
เป็นจะได้พองลูกมาออกแคมป์ ครั้งแรกของชีวิตตอนวัยสามขวบ
สนุกมากค่ะ
เด็กวักจ้า
ยายเป็นจะได้พองเจ้ายายในวัยหกสิบ
ยาย หกสิบสอง
หกสิบสองเป็นจะได้เจ้า
หม่อนเจ้ากับหลานน้อยเจ้า
อื
อืม
ม
อืม
เดินสำรวจบรรยากาศและสรรพสัตว์ยามเช้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องมานั่งมานั่งข้างกองไฟแบบนี้ค่ะ มาทานอาหารอุ่นๆ ให้ความอบอุ่นกับร่างกายกันก่อนค่ะ รับรองว่าฟินสุดๆเลย นั่งทานอาหารอุ่นๆ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากับบรรยากาศเย็นๆแสนสบาย แค่นี้ก็มีความสุขฟินสุดๆแล้วล่ะค่ะทุกคน ความสุขอยู่รอบตัวเราค่ะ และวันนี้อ้อมก็จะมาสรุป หก ประโยชน์ดีๆ ที่คุณควรออกไปตั้งแคมป์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ในการมาเที่ยวพักผ่อนแน่นอนว่าทำให้เรานั้นได้พักผ่อน คลายกับความเครียดความเหนื่อยล้าในที่ทำงาน นอกจากนั้นค่ะยังทำให้เรานั้นได้หลับสนิทค่ะ สาม ค่ะยังสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี การใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติค่ะในที่โล่งแจ้ง จะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นได้รับภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายของเรานั้นทำงานในระบบได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ ยังมีเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเราอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น ความว้าวุ่นในใจก็จะลดระดับลงเช่นกันค่ะ รวมถึงข้อ ห้า ค่ะ ได้รับวิตามินดี ว่าเมื่อเราออกไปตั้งแคมป์ค่ะ เราจะได้สัมผัสกับแสงธรรมชาติอย่างแน่นอน ซึ่งแสงธรรมชาติจากแสงอาทิตย์นี้แหละ จะทำให้เรานั้นได้รับวิตามินดีค่ะ และ หก ค่ะ สร้างความท้าทายให้กับชีวิต เพราะว่าการออกไปตั้งแคมป์นั้นก็จะมีประสบการณ์หลาย ๆ อย่างค่ะ ที่ท้าทายเราไม่ว่าจะเป็นสภาพบรรยากาศ สภาพแวดล้อมใหม่ ๆ กันด้วยนะคะ ว่างๆค่ะ อย่าชวนทุกคนลองไปตั้งแคมป์ดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในครอบครัว ที่จะสร้างความสัมพันธ์และที่สำคัญจะทำให้คุณนั้นคลายเครียดได้ด้วยค่ะ
นะ
<laughs> อะอย่างนะคะ
มันลำโพงมันนะ
อ๋อ
ตอนหลวง
หนูชอบลำโพง
ก็หนูชอบบ่ใจแกคือเราดูกระใจคุ้มบ่ลูก
มันขาดลำโพง
ม่วนกะเจ้า
ขาดแบบหมุนซะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อ้อมด้วยนะคะ คลิปหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ